สวัสดีครับ ก็กลับมาเจอกันเป็นประจำทุกวันนะครับ วันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับผมวันที่19นะครับ วันนี้ 19เดือนพฤษภานะครับ ก็ได้มาส่ง สินค้าทางไปรษณีย์เก็บเงินปลายทางนะครับ เป็นเครื่อง หยอดข้าวนะครับ ใส่รถไถนา นั่งขับนะครับผม รถไถนั่งขับนะครับผม นี่นะครับ เตรียมส่งลูกค้า2เครื่องนะครับ วันนี้ส่งลูกค้า2เครื่อง นะครับ อยู่ที่จังหวัด อุบลนะครับอำเภอนาจรวยนะครับ จังหวัดอุบลนะครับผมส่วนอีกเครื่องหนึ่ง นะครับ อำเภอเนินสูงจังหวัดชัยนาทนะครับ ตัวเครื่องนี้ก็ราคา 21,000 บาทนะครับ 21,000 บาทนะครับผมยังไม่รวมจัดส่งนะครับ เป็นเครื่องหยอดข้าวนะครับ6แถว จานคู่ลูกปืนนะครับ นั่งขับนะครับผมใส่ได้ตั้งแต่14แรงนะครับ14แรงขึ้นไปนะครับจนถึง47แรง50แรงได้นะครับรุ่นนี้นะครับ หน้ากว้างอยู่ที่1เมตร30นะครับ1เมตร30ระหว่างห่างของขานี่จะอยู่ที่ประมาณ25เซนนะครับ25เซนไล่กันไปนะครับ ส่วนความสูงนะครับความสูงจากพื้นนะครับ อยู่ประมาณ60เซนได้นะครับประมาณ60เซนได้นะครับตัวนี้ จาน แหวกนี้ขนาด12นิ้วใหญ่นะครับลูกปืน12นิ้วใหญ่นะครับผม12นิ้วไล่กันไปนะครับ จานที่เจาะมานะครับกับตัวเครื่องจะเจาะมาให้4รูนะครับตรงนี้ จะลงเป็นหลุมเป็นกอนะครับตรงนี้ เจาะมา4รูนะครับ นี่นะครับ ข้าวจะลงประมาณสัก20ถึง25เซนนะครับลงเป็นหลุมเป็นกอประมาณ6 5ถึง6เมตรประมาณนี้ครับ นี่นะครับตัวนี้ก็เป็นจานแถมนะครับ จานที่แถมให้นะครับผม เจาะมา6รูนะครับ แถมสลักให้ด้วย3ตัวนะครับ นะครับ2เครื่องนะครับ ส่งพร้อมกันวันนี้ทางไปรษณีย์เก็บเงินปลายทางนะครับ นี่ครับรถไปรษณีย์คันใหญ่ครับ จังหวัดชัยนาทแล้วก็จังหวัดอุบลนะครับส่งวันนี้2เครื่องทางไปรษณีย์เก็บเงินปลายทางราคาเครื่องก็ 21,000 บาทนะครับยังไม่รวมค่าจัดส่งนะครับผม ครับถ้าลูกค้าสนใจก็ติดต่อได้ที่เบอร์โทรศัพท์062-754-5665 094-469-9224 ครับ ทางร้านมีบริการจัดส่งทั่วไทยเก็บเงินปลายทางนะครับ โอเคครับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ